สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้แนมไปด้านทิศตะวันตกนะครับ ก้อนเมฆ ดำทะมึนขึ้นมาแล้วนะครับ น่ากลัวมากเลย ถ้าตกลงมาหมดนี่เนี่ยท่วมแน่นอนนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง นี่คือมวลเมฆนะครับ สีดำ ทะมึน นะครับเริ่มคืบคลาน จากตะวันตก มาทางทิศตะวันออก พี่น้องว่าสิตกบ่ครับ ช่วง5 โมงแลงนะครับ ออกมาเบิง ทงหญ้า มองไปด้านตะวันตก